สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะคะสำหรับการมาบอกนะคะ แต่ละราศีทั้ง 12 ราศีนะคะ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ในช่วงของวันที่ 1 กันยายนนะคะ เรามาฟังจากทางหลักโหราศาสตร์กันเลยนะคะ ว่าทั้ง 12 ราศีนะคะ มีโชคมีลาภกันหรือเปล่านะคะ ในช่วงของวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2563 นะคะ มาดูที่ราศีเมษกันเลยนะคะ ดวงดาวโชคลาภที่มอบโชคให้กับชาวราศีเมษนะคะ ดาวราหูนะคะ สถิตอยู่ภพสหชะเพื่อนฝูงของชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษนะคะ ก็นำตัวเลขนะคะจากเพื่อนนะคะ มาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้เลยนะคะ ก็ดาวราหูมีกำลังเป็นปกิณกะโชคนะคะ มีพละกำลังมาก ฉะนั้นก็เด่น 8 มาเหมือนกันนะคะงวดนี้ มาดูที่ราศีพฤษภนะคะ โชคลาภของชาวราศีพฤษภคือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสมีการเดินถอยหลังนะคะ สถิตอยู่ที่ภพตรงราศีธนูนะคะ ฉะนั้นดาวพฤหัสถอยหลังก็ยังไม่มีพละกำลังในการช่วยเหลือ ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้กับชาวราศีพฤษภ แถมบางคนบางท่านนะคะ อาจจะมีปัญหาในที่ทำงานผู้ใหญ่เพ่งเล็งก็ได้นะคะ ฉะนั้นการเสี่ยงโชคเก็งกำไรของชาวราศีพฤษภก็เพลาๆไว้หน่อยนะคะ ก็ซื้อไว้น้อยๆก็พอนะคะ ซื้อไว้แค่พอลุ้นนะคะ มาดูนะคะ ต่อมาเป็นราศีมิถุนนะคะ โชคลาภของชาวราศีมิถุน โดดเด่นเป็นพิเศษคือดาวอังคารมีพละกำลังนะคะ เป็นเกษตรนะคะ โชคลาภมาถึงตัวนะคะ ทับตัวชาวราศีมิถุนเลขเด็ดนะคะ ของชาวราศีมิถุน ดูเลยเบอร์โทรศัพท์เลขที่บ้านนะคะ ทะเบียนรถอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เด่นเป็นพิเศษเลยนะคะ มาดูนะคะ ต่อมาเป็นราศีกรกฎ โชคลาภของชาวราศีกรกฎนะคะ ดาวศุกร์นะคะ โดดเด่นนะคะ มีพละกำลังเป็นเกษตรนะคะ ฉะนั้นนะคะ ชาวราศีกรกฎสามารถเสี่ยงโชคได้เลยเต็มที่นะคะ เต็มเหนี่ยวไปเลยนะคะ ในงวดของวันที่ 1 กันยายนนี้ ราศีสิงห์นะคะ โชคลาภของชาวราศีสิงห์นะคะ อยู่ที่ดาวพุธนะคะ มาจากเลขนะคะ ในเรื่องของการสื่อสารนะคะ การเจรจานะคะ หรือว่าตัวเลขที่มาจากเพื่อนๆก็เป็นได้นะคะ เลขเด็ดรอบๆตัวชาวราศีสิงห์เลยนะคะ เสี่ยงโชคเก็งกำไรได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นชาวราศีกันนะคะ โชคลาภของชาวราศีกันเป็นดาวจันทร์นะคะ ชาวราศีกันนี้เป็นคนที่มีโชค มีลาภในเรื่องของการงานนะคะ โดดเด่นเป็นพิเศษ นะคะ ในเรื่องของการเงินก็มีเงินคล่องนะคะ หมุนเวียนใช้คล่องมือนะคะ ฉะนั้นชาวราศีกันก็มีโอกาสมีโชคได้เช่นกันนะคะ สามารถเสี่ยงโชคได้นะคะ แล้วแต่บุญ ที่ชาวราศีกันทำนะคะ ต่อมาชาวราศีตุลนี้โดดเด่นเป็นพิเศษเลยนะคะ โชคลาภของชาวราศีตุลนะคะ คือดาวอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์อยู่สถิตอยู่ภพลาภะนะคะ โชคลาภมาถึงตัวชาวราศีตุลแล้ว ฉะนั้นชาวราศีตุลนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชค เก็งกำไรนะคะ หุ้นหวยลุยเต็มที่เลยนะคะ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ แต่บางคนนะคะ ตั้งแต่มีดาวอาทิตย์ย้ายตั้งแต่งวดวันที่ 16 นะคะ 16 สิงหาคม คือบางคนชาวราศีตุลนี้คือได้รับโชคกันก้อนใหญ่ๆกันมาแล้วนะคะ แล้วแต่บุญที่ทำมานะคะ ก็ งวดวันที่ 1 ก็ มีโอกาสเช่นเดิมนะคะ น่าจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ ในเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงโชค ต่อมาชาวราศีพิจิกนะคะ โชคลาภก็ ดาวพุธนะคะ ดาวพุธมีการ เดินมนนะคะ พักหยุดพักอยู่ช่วงนี้ก็ชาวราศีพิจิกยังไม่มีโชคลาภนะคะ แล้วก็ดาวพฤหัสในเรื่องของการเงินของชาวราศีพิจิกนะคะ ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะ ตกอยู่ที่ภพวินาศฉะนั้น ชาวราศีพิจิกก็ ซื้อพอไว้ลุ้นนะคะ ต่อมาราศีธนูนะคะ โชคลาภชาวราศีธนูนะคะ อยู่ที่ดาวศุกร์นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีธนู อาจจะไม่ค่อยโดดเด่นนะคะ อาจจะเด่นในเรื่องของการงานมากกว่า ฉะนั้นนะคะ ชาวราศีธนูก็ซื้อไว้แค่พอลุ้นนะคะ ต่อมาชาวราศีมังกร โชคลาภของชาวราศีมังกรนะคะ อยู่ที่ดาวอังคาร ดาวอังคารเป็นเกษตรมีพละกำลังมากนะคะ ฉะนั้นชาวราศีมังกรมีโอกาสในการเสี่ยงโชคเก็งกำไรได้นะคะ แล้วก็ดาวราหูในเรื่องของการเงินของชาวราศีมังกรก็ มีภาระกำลังเป็นปกิณกะโชคนะคะ ฉะนั้น ในเรื่องของดวงดาวที่โดดเด่นก็จะเป็นดาวอังคารและดาวราหูนะคะ เลข 3 กับเลข 8 นี้มาเด่นเลย ต่อมาชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุมในเรื่องของโชคลาภการเงินนี้คือดาวพฤหัสกับดาวจันทร์นะคะ ดาวจันทร์ก็มีการเดินทุก2วันครึ่งอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการงานของชาวราศีกุม การเงินก็โดดเด่น การงานก็ สำหรับคนที่ทำกิจการค้าขายนะคะ ก็ไปได้เรื่อยๆนะคะ การเสี่ยงโชคเก็งกำไรก็แล้วแต่บุญกรรมหนุนนำนะคะ ฉะนั้นชาวราศีกุมก็มีโอกาสในการเสี่ยงโชคนะคะ เก็งกำไรได้ ต่อมานะคะสุดท้ายชาวราศีมีน โชคลาภของชาวราศีมีนอยู่ที่ดาวพฤหัส ดาวพฤหัสมีการเดินถอยหลังนะคะ แล้วก็หยุดพักนะคะในช่วงขณะหนึ่ง ในเรื่องของการ เสี่ยงโชคของชาวราศีมีนนะคะ อาจจะ ได้มาจ่ายไปหรือว่าในเรื่องของการทำงานอาจจะโดดเด่นนะคะ ฉะนั้นชาวราศีมีน ก็ เสี่ยงโชคไว้พอลุ้นเช่นกันนะคะ แต่ในเรื่องของการเงินนี้มีการใช้จ่ายออกมากเลยชาวราศีมีนในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้น ก็ซื้อไว้พอลุ้นนะคะ ตัวเลขเด็ดๆนะคะ ในช่วงของวันที่ 1 กันยายนนี้นะคะ จะให้เป็นตัวเลข เลข 3 เลข 6 เลข 8 เลข 1 นะคะ ฉะนั้นใครชอบตัวไหนเด่นๆก็จับคู่กันได้เลยนะคะ มาดูนะคะ ใครที่ชอบการเล่นเกมนะคะ เรามาเล่น Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อเรื่อง เราจะมีโชคในงวดของวันที่ 1 กันยายนนี้หรือไม่นะคะ แม่หมอจะแบ่งนะคะ ไพ่ออกเป็น 3 กองนะคะ กองที่ 1 เป็นดอกไม้สีฟ้านะคะ กองที่ 1 เป็นดอกไม้สีฟ้า กองที่ 2 เป็นดอกไม้สีชมพู และกองที่ 3 เป็นดอกไม้สีเหลืองนะคะ เรามาแจกไพ่นะคะ ให้เห็นกันเลย อ่านไพ่สดๆกันเลยนะคะ ท่านใดที่ต้องการจะเล่นเกมนะคะ ก็กดหยุดก่อนนะคะ แล้วก็ส่งพลังงานมาเลือก กองไพ่ได้เลยนะคะ ว่าท่านเลือกกองไหนนะคะ ไว้ในใจเสร็จแล้วเราค่อยมาอ่านไพ่กันทีหลังนะคะ ขอแจกไพ่กองละ 5 ใบกันก่อนนะคะ เรามาอ่านไพ่กองที่ 1 กันก่อนนะคะ กองที่ 1 เป็นดอกไม้สีฟ้านะคะ ใครเลือกกองที่ 1 เรามาดูกันเลยนะคะ King of Wands นะคะ ราชาถือไม้เท้า Page of Pentacles นะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ Justice นะคะ The Magician นะคะ The Knight of Pentacles นะคะ ฉะนั้นนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 คือ ในเรื่องของการงานนี้คือต้องโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นี้อาจจะมีโชคมีลาภเล็กน้อยนะคะ อาจจะได้มาจาก ตัวเลขเด็ดๆจากลูกหลานนะคะ แล้วก็พอได้มาเสร็จ ท่านก็จะนำเงินไปใช้จ่ายนะคะ ในครอบครัวนะคะ มีการแบ่งมีการจ่ายนะคะ แบ่งสรรปันส่วนนะคะ เท่าๆกันนะคะ ในการใช้จ่ายนะคะ อาจจะมีภาระต่างๆในครอบครัวก็เป็นได้นะคะ ตัวคนที่เลือกไพ่นี้นะคะ มีการ จัดสรรปันส่วนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่างในเรื่องของการเงิน ฉะนั้นโชคลาภก็ รออยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ แล้วก็ท่านก็มีโชคนะคะ โชคลาภก็มาจากเด็กให้ตัวเลขมานะคะ ฉะนั้นคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ใครมีลูกมีหลานก็ถาม ลูกๆหลานๆนะคะ ว่าให้เลขเด็ดตัวไหนนะคะ มาดูคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ดอกไม้สีชมพู โอ้แม่เจ้า เจ็บหนัก 10 คทาเลย โอ้9 คทานะคะ The Judgment นะคะ The World The Knight of Swords 3 ดาบ โอ้ย สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ดอกไม้สีชมพูนะคะ โอ้ย อยากจะบอกไว้เลยว่าท่านอย่าเสี่ยงโชคเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าท่านมีกรรม ที่จะต้องชดใช้นะคะ คือท่านต้องไปทำบุญก่อนนะคะ ชำระล้าง กรรมเก่าก่อนนะคะ ทำจิตใจให้บริสุทธิ์แล้วก็ ทำบุญหนุนดวงชะตาก่อนนะคะ The World นี้คือ ท่านต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ ทั้งอดีตนะคะ ในกรรมเก่านะคะ แล้วก็อนาคตก็ต้องสร้างบุญหนุนนำชะตานะคะ ต้องแก้ไขกรรมเก่าก่อนนะคะ หรือว่าบาปเก่านะคะ อาจจะมี หมายถึงว่ามีเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เราต้องทำบุญให้เขาก่อนนะคะ เขาถึงจะ ปล่อยให้เรามีโชคมีลาภนะคะ ก็ เสียใจด้วยกับคนที่เลือกกองไพ่ดอกไม้สีชมพูที่แสนจะแบบแสนจะสวยหวานนะคะ แต่ว่าไม่ได้ให้โชคกับคุณเลยนะคะ มาดูนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่3ดอกไม้สีเหลืองเป็นอย่างไร เปิดไพ่ให้กันเห็นเลย โอ้โห คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ก็2เหรียญนะคะ The Strength The Hangman 5 คทา 3ถ้วย คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ คือมีโอกาสในการเสี่ยงโชคลาภ 50-50 นะคะ คือได้มา หรือว่า ได้มาแล้วก็จ่ายค่าหวยค่าเบอร์ไปอะไรประมาณนี้ คือได้มาแล้วก็จ่ายไปก็ไม่ได้กำไรอะไรเลยนะคะ ก็ หมายถึงว่าไม่ได้เสียตังค์นะคะ แต่ว่าก็ซื้อแล้วก็ได้จ่ายค่าหวย ได้เงินที่ ได้จากค่าหวยค่าตัวเลข มาจ่ายค่าหวยอีกค่ะก็เหมือนว่าไม่ได้ควักกระเป๋าเลยนะคะก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิปกัน บอกโชคลาภแล้วก็เล่นเกมสนุกๆกันนะคะใครที่ เป็นสมาชิกของช่องนะคะอย่าลืมติดตามนะคะกดติดตามนะคะแล้วก็ในเรื่องของการทำนายดวงในเรื่องของความรักแล้วก็การทำนายดวงในเรื่องของชีวิตการงานการเงินโชคลาภนะคะว่า ชีวิตแต่ละท่านแต่ละราศีเป็นอย่างไรบ้างนะคะก็สำหรับคนที่ชอบในคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็เรามีเลขเด็ดให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ แชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ